กีตาร์โปร่งไฟฟ้า LAG Tramontane ก็คือหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับความนิยม และเป็นที่รู้จักมากที่สุดของแบรนด์นี้ ทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่าได้กีตาร์ที่ไม่ใช่แค่เสียงดี แต่ยังสวยงามและมีเอกลักษณ์ ที เจ็ดสิบ รุ่นเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบที่สุด ไม้หน้าเป็น Solid Spruce ไม้ข้างและหลังเป็น Khaya มีทั้งทรง Dreadnought และ จี เอ มีเสียงที่กังวานและ balance ดี จะเล่นแบบ Finger Style Picking หรือ Strum Chord ก็สบาย ภาค Preamp Direct LAG จี ที ทู มี Volume อี คิว สาม band Tuner ในตัว และปุ่ม phase ที่ช่วยลดเสียงหอนอย่างมีคุณภาพ ที แปดสิบแปด รุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาสำหรับผู้ที่ต้องการคุณภาพที่สูงขึ้น ไม้หน้าเป็น Solid Engelmann Spruce เกรดพรีเมียม ให้เสียงที่ซับซ้อนและตอบสนองได้ดี ไม้ข้างและหลังเป็น Khaya มาพร้อมกับทรง Dreadnought และ จี เอ พร้อม Headstock Fingerboard และ Bridge ที่ทำจากไม้ Brown Bronco Wood ติดตั้ง Preamp Stage Rack ที่ให้เสียง Amplify ชัดเจน และมี dynamic พร้อม Volume อี คิว สาม band phase และปุ่ม notch ที หนึ่งหนึ่งแปด เน้นเสียงที่นุ่มนวลและอบอุ่น มาพร้อมไม้หน้า Solid Red Cedar ไม้ข้างและหลังเป็น Khaya ให้โทนเสียงที่อบอุ่น นุ่มนวล สมดุล เหมาะสำหรับการเล่นหลากหลายสไตล์ มีทั้ง Dreadnought และ Auditorium Slimline พร้อมภาค Preamp Astrolac ที่มี Volume อี คิว สาม band ปุ่ม phase และ Notch เหมาะสำหรับนักดนตรีที่ต้องการกีตาร์คุณภาพสูงในงบกลางๆ สามารถเข้ามาลองตัวจริงได้ที่ Musicarms ทุกสาขา หรือสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของ Music Arms
Music Arms.